สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสุมังสุแจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่ Channel อีกเช่นเคยค่ะ ค่ะแนะนำภาพเอบุญกฐินที่ผ่านมาซึ่งมีพี่สาว เอ่ยผู้หนึ่งมาจากฝรั่งเศสผู้หนึ่งมาจากสหรัฐอเมริกาเนาะค่ะซึ่งเป็นลูกหลานบ้านเฮาเป็นพี่สาวเป็นลูกของป้าเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เป็นประธานกฐินในครั้งนี้ร่วมกับชาวบ้านเฮาทุกคน ถือว่าเป็นกฐินสามัคคีคือกันเนาะค่ะ ค่ะในมือที่ผ่านมาเนาะค่ะ เป็นการถวายกฐินค่ะ เป็นการบายศรีสู่ขวัญให้พี่สาวทั้งสองค่ะ ซึ่งลิลลี่ก็ได้นำภาพนี้มาให้เบิ่งให้ชมอีกเช่นเคยเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมกันได้ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
สันติเกยังมุนิวัตระจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา ลงไปหาย
ที่ลูกหลานญาติพี่น้องสื่อทิศไปหาให้
ถ้าหากดวงวิญญาณของท่าน
ถ้าหากดวงวิญญาณของท่าน
ที่ได้กล่าวมาในนามนี้
ที่ได้เข้ามาในนามนี้
ถ้าว่าท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้ว
ถ้าว่าท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้ว
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ถ้าหากตกทุกข์
ถ้าหากทุกข์ทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าหากมีสุขอยู่แล้ว
ถ้าหากมีสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
และขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้มาทำบุญกฐินในมื้อนี้
ได้มาทำบุญกฐินในมื้อนี้
จงได้แต่ประสบแต่สมบัติทั้งสาม
จงได้ประสบแต่สมบัติทั้งสาม
มีมนุษย์สมบัติ
มีมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเตือนสาธุ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ
มีสติปัญญาสามารถเพื่อรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงจะสมควรจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการเทืองวชิโร ผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงทักจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด สา ธุ
สำหรับ ไต ไปเลยครับกับเป็นเพียงเลยไตร่องนะครับนะครับไตละพันที่กับเขามานะครับที่เป็นบริวารนะครับไตละร้อยเรียกกันเขามาเลยครับนะครับต้นเงินต้นหยังถือเขามานำเลยครับ มาถวายเพิ่นเลยครับนะ เอาเข้ามาครับเข้ามาเอาเข้ามาเอาดีท่ากันนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พระสงฆ์ พวกเข้าหาผ้ามาถวาย ต่อแต่นี้ไปพระสงฆ์สิไป ทำการ การกฐิน กฐินนี่บ่ไม่ออกเฮ็ดเด้พระสิเฮ็ดบาด เห็นบอกเพิ่นมาคำถวาย ท่านจงกานกฐินด้วยผ้านี้ ถวายให้เพิ่นเพิ่นสิไปการสิไป พินทุปัจจุทรสวด ผู้เพิ่นรับกฐินเพิ่นกติการ เป็นจังซั่น ฉะนั้นพวกเข้าผู้ใดถวาย ถวายคู่คน ก็ได้บุญ สุโขปุญญาสะนะอุจโย การสั่งสมคุณงามความดี การสั่งสมบุญ สินำความสุขมาให้ เฮาได้สั่งสมสะสมไว้ปีละเล็กปีละน้อย ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับบุพการีชนนำ ผู้เพิ่นจากไป เฮาก็ได้ตอบบุญแทนคุณ ส่วนเฮาก็ได้บุญ เพิ่มเติมเข้าไปอีก ปีนี้แน่ปีหน้าแน่ ให้มันได้หลายๆมันบ่มีผู้อยากได้น้อยเด้ คันเงินเฮายังอยากได้หลาย บุญก็หาได้หลายเลยติล่ะ นะ หาแนวอื่นมีแต่อยากได้เบิดสู่แนวหมดแต่บุญ เฮ็ดปีละเที่ยก็อยากได้หลายว่าซั่น เว้าไปฮอดพระนิพพานพุ่น เนี่ย ให้มันได้ให้มันมีให้มันเป็นปัจจัย เป็นห่อข้าวน้ำเต้า ไปสู่สัมปรายภพคือภพหน้า เฮาก็ยังสิต้องอาศัยบุญ พระสาธุเอาไปเดิน ฉะนั้นต่อไป เว้าหลายยังพอหิวข้าวเว้ย สิเมื่อ นับพรบัดนี้ ยะถาวาริวหา ปุราปาริ ปัสมิ
โลกัส
มิงปฏิทาโหน
ติ
ปานินันติ อะยัญจะโค ทากินา เทนาสังฆัมหิสุป ติทาติคาราตัง กาย สันทานาโส อุปกรรม ติโส ยะ
ทานัง อา คา ปันโต ปะโม ทติ สุนังคตังสุมังคารังสุปามาตังสุ ติตังสุขโน สุโม โต จะสุเยตังพระมจาริสุ
คุณสุวรรณากล่าวกับพี่น้องเฮาในที เป็นเจ้าภาพเพื่อใจในมื้อนี้นะครับในการแขกที่มาร่วมงานนั้นเอา เอาไปบอกกันได้ครับ
ที่บ้านโนนศรีเนาะบ้านแม่ผางจ้ะบ้านแม่ผางบ้านยายลา บ้านยายแผนก็ได้ นำกฐินมาในมื้อนี้ เว้ากับหลวงพ่อไว้ว่าปีที่สองเพิ่นว่าเอ้ากฐินเข้ามาแท้บ่ก็เลยบอกว่าไอ้พ่อก็เลยบอกว่ามาแท้ ญาติว่าตัว มาแล้วญาติว่าบ่มามาแล้ว ก็ร่วมกัน ในเงินที่ว่าร่วมกฐินานเฮาซอยยังนับอยู่กฐินของอ่ะ น้อยสุวรรณา กำนันแสน แสน แสนแสนสี่พัน แสนกว่า ขอบคุณเด้อแม่ครัว หนึ่งแสน สี่พัน ห้าร้อยหกสิบบาท
สาธุ
งวดหน้าก็หกศูนย์เด้อ ขอบคุณทุกคนเด้อขอบคุณแม่ครัวหลายๆเบิดทุกคนพี่น้องบ้านโนนศรี ขอบคุณกำนันขอบคุณแม่บ้านทุกคนที่ในหน่วยงานที่ซอยเหลือในมื้อนี้
ไอเดินไอเดินมานี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ผู้นี่บ่ ผู้นี่ ไอเดิน ไอเดิน ไอเดินนี่ ผู้มองได้มองอันนั้นสิไว้พ่อนั่นคนบ่ได้นี่เอานี่แหละเนาะ เจ้าผู้อันนั้น ก่อนเลยแล้ว ก่อนกินเจ้ากินเจ้า
ดีใจนะครับดีใจ ที่ยังบ่ทันที่บุญตัวที่ การเป็นมองเห็นความสำคัญว่าบ้านเกิดเมืองนอนบ้านพ่อบ้านแม่ บ้านบ้านพันไสแห่บ้านแพรไสบือนะครับที่เพิ่นได้นำกองกฐินมาทอดในมือนี้นะครับที่คุณทศพลนะครับ เพิ่นก็เพิ่งมาจากสหรัฐนะครับเพราะว่าเห็นลงในเพจอยู่ ในได้มาท่านนะครับเพิ่นเพิ่งมาสองมือนะครับที่ลงมาจาก ฝรั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับใกล้นะครับที่มาฉะนั้นก็โอ้ด้วยความลำบากอยากเห็นด้วยความตั้งอกตั้งใจนะครับที่เพิ่นมีจิตเลื่อมใสมีใจเป็นศรัทธา ตั้งจิตมาไกลตั้งใจมาแต่นานนะครับมาเลยก็ต้อง มาสร้างบุญกฐินอยู่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิดเมืองนอนให้แก่ชาวบ้านโนนศรีของเฮานะครับฉะนั้นก็ชาวบ้านโนนศรีของเฮาก็เป็นภาคภูมิใจนะครับที่ นั่งทศพลนั่ง ภาวนานั่งวันสุวรรณานะครับเอ่องานที่มันผิดไปเรื่อยนะครับที่เพิ่นได้นำกองกฐินในมื้อนี้ ว่าจะไปทางเหนือก็มีคนมาซอยขางสองภาคขางมีแต่ขาทาสบริวารเจ้าเด้อนั่งเด้อสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิคำว่าสาธุนั้นท่านทำดีแล้วท่านทำถูกแล้วท่านทำประเสริฐแล้ว อนุโมทนาสาธุกับปลื้มปียินดีนะครับที่ได้ทำกุศลผลบุญในธรรมนี้นะครับได้สาธุ ตรุวนาคาเลเคหวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาทระทระวิสเมยักขคันธปนาคา ตินทันตาสันตุเกยังมุนิวราวาลังสาธุเวสุนันตุ สุนันตุโพนาโตเยเทวาสังกาดูดาเทพเจราเจ้าทั้งหลายอันอยู่บนสวรรค์สันกามภพหกสันในรูปภพ บรรยากาศต่อจรนะครับนะครับที่มาร่วมในบุญกฐินในมื้อนี้ ลูกหลานชาวบ้านโนนศรีกับบ่มีหยังแล้วสิแต่บุญสิตอบบุญแทนคุณท่านก็มีแต่คำอวยพรนะครับฝ่ายผูกแขนให้แล้วครับเทื่อหน้าเทื่อในนะครับจะเพิ่นคิดเห็นว่าบ้านโนนศรีเขายังขาดตกบกพร่องแน่เพิ่นก็จะได้นำกฐินหรือผ้าป่าหรือจตุปัจจัยต่างๆมามอบให้ทางวัดนะครับฉะนั้นว่าสาธุสาธุเด้อครับเด้อเอาผูกคอตาแขนให้เพิ่นครับมื้อนี้เอาสาธุนำเอามามาพี่น้องมาเข้ามาเด้อเอา ครับสาธุสาธุนะครับจำนวนเงินในมื้อนี้นะหนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบบาทนะครับเนาะคณะเจ้าภาพเพิ่น ครับว่า พี่น้องเขาอยู่ชนบทนะครับความเจริญความหยังก็สิบ่คือบ้านเจ้าเลยทางนี้นะเอา
ครับสาธุสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนเด้อครับ อืม ขอขอบคุณแม่ครัวทั้งหลายนะครับเด้อเออ ที่ กองทัพเดินด้วยท้องครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ครับครับ อ่าขอพยาบาลเด้อพวกผู้บริการแต่ทอดแต่แรงครับครับเออเออผู้พยาบาลเป็นผู้ผู้เกี่ยวผู้แรงผู้ชักชวนลูกบ้านมาเฮ็ดบุญให้ทาน ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ใหญ่เด้อครับเด้อ ครับครับ
กับกะ อ่ามื้อนี้นะครับกะถือว่าพิธีนะครับทางกฐินเฮาก็ได้ และก็ทีมงานหรือว่า อ่าพร้อมพรรคพวกนะครับทุกท่านทุกคนอ่าที่มา อ่าทอดกฐินในมื้อนี้ของวัดโนนศรีของเฮาอ่าซึ่งนะครับผมในนามผู้นำนะครับกับว่ามีหยังนะครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนนะครับอ่าเพราะว่า อ่าถ้าเพิ่นบ่มาเฮาก็คงสิบ่มีมื้อนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนอ่าเดินทาง กลับบ้านโดยสวัสดิการสิภาพนะครับอ่าอันนี้ อ่าขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสาธุนะครับ อ่าแล้วก็เงินทุกอย่างเป็นรายได้นะครับ อ่าสองแสน หกหมื่น เก้าพันสี่สิบบาท นะสองแสนหกหมื่นเก้าร้อยสี่สิบบาทโอ้ขออภัย ตาหน้าสัวแล้ว สองแสนหกหมื่นเก้าร้อย
เอาหนามา
สี่สิบบาทเนาะครับ
สองแสนหกหมื่น สองแสนหกหมื่นเก้าร้อยสี่สิบบาท
แม่น